สี่ราศีที่มีจุดเด่นในช่วงของเดือนมีนานี้ทั้งหมดสี่ราศีเราก็รวบรวมไว้ท่านได้รับฟัง กันว่ามีราศีอะไรกันบ้างในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ เรามาดูกันสิว่าจะมีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าพลายภายในช่วงของสี่ราศีนี้ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ราศีที่สี่นั่นก็คือราศีเมถุน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในระหว่างวันที่สิบห้าของเดือนมิถุนายน ไปจนถึงวันที่สิบสี่ของเดือนกรกฎาคมนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดไม่ทราบวันเดือนปีเกิดก็เข้ามารับฟังได้ถ้าหากว่าท่านรู้ว่าท่านอยู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้ในเรื่องของการงานเรามาดูกันก่อนสิว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ที่มีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้การงานของท่าน ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านงานที่ท่านทำนั้นจะมีสิ่งดีเข้ามาท่าน ท่านทำแล้วตัวของท่านจะมีชื่อเสียงและจะมีคนร่ำลือกันอีกมากมาย การทำงานของท่านนั้นในช่วงของเดือนมีนานี้ไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานในช่วงนี้ การงานที่ท่านเคยรอคอยหรือท่านไปสมัครอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นแต่ในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาทางนั้นงานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดี มีชื่อเสียงมีคนยกย่องท่านอีกในช่วงนี้รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจกับตัวของท่านทำงานในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านไม่ว่าท่านจะทำงานในด้านของส่วนรวมหรือส่วนตัวก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีผลดีกับตัวของท่านงานที่ท่านทำย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นเรามาดูในด้านของการงานของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่หรืออาจจะต้องจ่ายของที่จำเป็นบางสิ่งบางอย่างของในครัวเรือนก็มีการชำรุดผุพังหรือว่ามีการหมดหรือว่ามีการต้องซื้อเติมในช่วงนี้ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง และสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายจ่ายคือว่าจ่ายของที่เข้ามาสู่ในร้านหรือว่าซื้อเพิ่มเติมอันนี้ก็ขอให้ท่านระวังในการใช้จ่ายในช่วงนี้อยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านมีรายรับประกบอยู่เรื่อยท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีรายรับเข้ามาเสริมในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นในเรื่องของการลงทุนก็ถือว่าดีจะลงทุนอะไรย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นการเงินการทองก็ถือว่าดีสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ดวงของท่านจะดีกว่าที่ท่านต้องระวังสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่ท่าน มีโชคมีลาภก็มีอยู่มากในช่วงของเดือนนี้ ต่อมาเรามาดูราศีที่สามกันบ้างอันดับสามนั่นก็คือราศีกรกฎ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบห้าของเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงวันที่สิบห้าของเดือนสิงหาคมนี้นั่นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎก็เข้ามารับฟังดวงชะตาของท่านว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างแต่สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบหรือว่ายังไม่รู้ว่าวันเดือนปีเกิดว่าจะเป็นวันอะไรท่านก็สามารถเข้ามารับฟังได้ถ้าหากว่าท่านเกิดอยู่ในราศีกรกฎ ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานการงานถือว่าท่านต้องระวังไว้บ้างในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้การทำงานอาจจะมีการสะดุดยังไม่ดีทำแล้วก็มีการผิดพลาดหรือว่าอาจจะต้องเอามาทำใหม่ก็เป็นไปได้ในเรื่องของ การงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราใช้ลูกน้องอันนี้ก็ถือว่าตาบอด อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราใช้ลูกน้องก็เปรียบเสมือนตาบอดสองข้างแต่ถ้าหากว่าเราใช้ลูกก็เปรียบเสมือนว่าตาบอดหนึ่งข้าง เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของการทำมาหากินถ้าเราไม่ ตรวจดูถ้าหากว่าเราใช้แต่ลูกน้องเราก็จะมองไม่เห็นบางทีบางครั้งลูกน้องนั้นทำผิดทำให้งานของเราเสียได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านใช้ลูกใช้หลานก็นี้ก็ต้องระวังอีกเช่นเดียวกันบางทีบางครั้งนั้นท่านสั่งให้ทำโน่นทำนี่เขาอาจจะทำไม่ได้ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานให้ท่านระวังไว้การใช้คนหรือว่าการที่เราจะทำงานต้องพิถีพิถันให้ดีในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ เรามาพูดถึงในเรื่องของการเงินกันบ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ดวงของท่านจะดีดีกว่าเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วท่านทำอะไรก็ติดขัด อยู่เสมอไม่มีความดีไม่มีความชอบอะไรในช่วง ในช่วงก่อนนั้นถือว่าทำแล้วก็แล้วกันไม่ได้ดิบไม่ได้ดีอะไร แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกรกฎนั้นนับตั้งแต่ในช่วงของเดือน มีนาไปหาเมษานี่ดวงของท่านจะดีในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะได้กำไรกำไรงอกเงยขึ้นมาอีกไม่ว่าจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ นั่นก็คือราศีกรกฎนับว่าเป็นราศีที่สามในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ดวงของท่านจะดีทำอะไรรีบทำได้เลย ต่อมาราศีที่สองนั่นก็คือราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นก็เข้ามาดูดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันไหมในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่สิบหกของเดือนสิงหาไปจนถึงวันที่สิบหก ของเดือนกันยายนนี้ท่านเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามาดูดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในระยะนี้การงานการเงิน ในเรื่องของโชคลาภความรักอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะถือว่างานของท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านยิ่งขยันทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าท่านจะมีอยู่เรื่อยไม่ขาดมือมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆบางทีบางครั้งนั้น อาจจะมีคนในครอบครัวไปหาเรื่องหาราวมาให้เราต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้แต่ชาวราศีสิงห์นั้นก็ไม่มีการกระทบกระเทือนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองท่านมีอุดมสมบูรณ์ท่านมีจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะอยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นก็ย่อมได้ ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็มีมาท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้นับว่าเป็นโอกาสทองของท่านในช่วงนี้ต่อมาอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือราศีกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในระหว่างวันที่สิบเจ็ดของเดือนกันยายนไปจนถึงวันที่สิบหกของเดือนตุลาคมนี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงและระหว่างนี้ก็เข้ามาดูดวงของท่านว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในขณะนี้ แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดแต่รู้คร่าวๆว่าอยู่ในราศีกัน ท่านก็สามารถเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรเรามาตรวจดูกันก่อนว่าชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างในเรื่องของโชคลาภ ความรักนั้นก็ถือว่าดีท่านจะมีคนเข้ามาติดต่อหรือว่าท่านจะมีเสน่ห์อย่างมากจะมีคนรักจะมีคนใกล้เข้ามาหาท่านถือว่าดวงของท่าน ในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นจะมีเสน่ห์อย่างมากพูดจาอะไรก็มีคนนับหน้าถือตาท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำก็เป็นไปได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรย่อมจะเกิดผลดีกับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้นับว่าเป็นราศีที่มีโชคมีลาภอีกต่างหาก ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีเงินทองก็มีมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะได้ผลดีจะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนยกย่องนับหน้าถือตาท่านอยู่เรื่อยนี่ก็คือราศีกันในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นดวงของท่านนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ชาวราศีกันในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นถ้าหากว่าท่านจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือว่าจะไปรับจ้างหรือจะลงทุนอะไรอีกก็ได้ในช่วงนี้ย่อมจะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้นั้นก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงของท่านจนครบกันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี